คำต่อไปติดลม
อ่า
สวัสดีครับ ช่วยกันแชร์ให้หน่อยนะครับ เสร็จงานแล้วกลับบ้านได้
โหกระจกมัวจัง
นะครับ นะครับ เออ มีอะไรกินไหมพี่บิว
ไก่ห้าดาว
ไก่จ๋อ
ในถุงเซมเนี่ยถุงนั้นมีอะไร
ถูกอะไรอะ
ถุงขนม
อ่ะพี่บิวไม่ได้เอาข้าวมาเหรอ
ข้าว
เงี้
ข้าวกะเพรา
ข้าวหายไปไหนไม่รู้ ตอนเดินเข้ามา
ไม่เป็นไร
มี
ขอให้แค่หายแค่ข้าวนะ
นี่
ขนมปัง
เจบี
มีขนมปังกระเทียมกิน
นี่ขอให้หายแค่ข้าวนะ
กินกิน
เพราะว่า แต่ของก็ครบอยู่นะ
ข้าวหาย
เสียเงินทองไม่ตาหายยัง
จริงเหรอ ยุคนี้นะ
ขอวัดแดกวัดยังไม่มีให้อุ้ยขอวัดกินวัดยังไม่มีให้กินเลย
ใช่ พี่บิวแกะให้น้องหน่อยได้ปะ เดี๋ยวกันนะยกแบบ
เอามาดิ
เฮ้ยมันก็ไม่แย่นะ ก็ไม่แย่มันก็ไม่แย่ อืม ของเราอร่อยกว่าตั้งเยอะ
เออ
พี่ไอ้ค่ะก่อนนะมา
แป๊บนึง พี่แบงค์
เดี๋ยวไปถึงบ้านพอดี
อะไรอ่ะ มากินนั่นสิ
สวัสดีนะครับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ปังเทียม
แบบที่เราทำปะ
อร่อยฝ่าของเราอ่ะ
อร่อยกว่าของเราหรือ
ของเราทำอร่อยฝ่า
ของ
อืม
พี่ไอซ์ แต่ไม่ทำแล้วนะเหนื่อย
อืม
อืม
แอะ
ไม่ง่วงครับ เข้ามาเลย เข้ามาเลยครับ มาเอฟบราวนี่กันนะครับ ขอ คนละไลค์คนละแชร์นะครับ คนละไลค์ คนละไลค์ ฟังด้วยนะสำเนียงคนละไลค์
พี่แบงค์ปิดขวดน้ำสนิทเปล่า
ก็ใส่ในหลุมมาพี่ไอ้มันจะหกได้ไง
อ้าวไม่แน่เพราะหนูชอบเห็นไหมไม่สนิท
เพราะหนูทำไม หนูไม่ได้ชอบหนูแค่ปิดไม่สนิท
ฮะ เออก็ถูก สถานีต่อไปสยาม Next station สยาม Please mind the gap between train and platform.
ไหนวะ สยาม
Interchange station ศาลาแดง
อยู่ดอนเมืองไหม
สยาม Next station สยาม Please mind the gap โอ้ย
<laughs> นี่มุมนี้นี่
Please mind the gap between train and
นี่ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับเพราะว่าตอนแรกแบงค์ Live บอกไปแล้วว่าเดี๋ยวจะมาขายบราวนี่ช่วงประมาณ4 โมงนะครับ
ศรราม น้ำเพชร ไม่ได
เอเน่บ้ราวนี่นะครับมี
วิ
รสช็อกโกแลตแล้วก็มีรสชาเขียวนะครับวันนี้เรามา2รสชาติพร้อมกันเลยนะครับก็
อะไร
ราคา เมื่อกี้ก็แหล่ไปแล้ว
เอานี่ขายบะขายของเบานี่อ่ะจะกล่าวถึง
ช็อกโกแลตนะครับ
เอเน
จะกล่าวถึง บราวนี่กษัตริย์
และเอ เนพระเอกอาลิเก
ตึงปะตึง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 ปะตึง
มาขายแล้ ว 4 โมงนะ
ตึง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 
เจออีแจ้ววะ
สวัสดีครับไปไหนกำลังกลับบ้านครับตอนนี้เพราะว่าเพิ่ง
ไปเล่นวิกต่อจ้า
โอ้ยเข้าเฟซบุ๊กตัวเองไม่ได้เลยอ่ะ
สมน้ำหน้า
จริงเหรอพี่วิว
แหม ทำอะไรกับฉัน
อ้าวก็พี่วิวจำรหัสไม่ได้เหรอ
เฮ้อ
อ้าว
มันต้องออกจากระบบไงพี่บิว
จำรหัสไม่ได้เฮ้อ
เออ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะด้วยนะ
ไอ้ผู้ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เมื่อคืนร้องเพลง
ไม่ใช่เมื่อกี้เป็นแบบผู้หญิง
เมื่อคืนร้องเพลงพูดครับเนี่ยกลางคืนพูดครับกลางวันพูดครับ
พูดได้หมดแหละมันภาษาไทยเหมือนกันล่ะ โอ้กรุงเทพเมืองฟ้าอมร
นี่ทำไมแอดมินยังไม่มาเลยวะเนี่ย
แอดมินยังทำอะไรอยู่นะ
แอดมินมาหรือยังครับ แอดมิน
แอดมินไม่ใช่แอดมิดนะจ๊ะ
แอดมิน อันนี้คือ Live ในไหนเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ หนูไลฟ์ไหนอ่ะ
เข้าได้ไหมพี่บิว
แป๊บนึงกำลังฟัง
นี่ มันปังว่ะ
ไม่ต้องพูด
ได้ยินเสียงแว่วเป็นแถวมาแต่ไกล
อ่ะแอดมินปักหมุดให้หน่อยเร็วแอดมิน
ๆชุ่มชื่นฤทัย
สวัสดีนะครับทั้ง462ท่านนะครับใครที่จะ
อุ้ยเลขสวยเลขสวย
อุดหนุนบราวนี่ของพระเอกนะครับวันนี้มีทั้งบราวนี่ช็อกโกแลตบราวนี่ชาเขียวนะครับ
ฟังเสียง
ก่อนอื่นเลยนะครับกดไลค์กดแชร์และต้อง
เพลงภาษาลา
ทักแชทเพจก่อนที่จะ CF กันนะครับเพราะว่าถ้าใครไม่ทักแชทนะครับ
สรานใจ
ระบบมันจะไม่ดูดนะครับต่อให้คุณพิมพ์ CF
ชุ่มชื่นฤทัย
เป็นร้อยครั้งพันครั้งระบบมันก็จะไม่ดูดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วต้อง
ฟังไก่ประสานเสียงกัน
ทักแชทนะครับทักแชทเพจนะครับ
ไม่ว่า คงถูกและทน
จะส่งอะไรมาก็ได้จะส่งสติกเกอร์อะไรมาก็ได้จะสวัสดีครับสวัสดีค่ะอะไรส่งมาได้หมดเลยครับทักแชทก่อนแล้วก็มา CF กันเดี๋ยวแบงค์จะบอกรหัสบราวนี่ช็อกโกแลต และก็รหัสบราวนี่รสชาเขียวให้ทราบกันนะครับ เอาเป็นว่าแบงค์ขอเลยละกันทั้ง 489 ท่านนะครับที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับช่วยกันอุดหนุนพระเอกสักนิดนึงนะครับค่าส่งวันนี้เป็นส่งแบบ เหมาเหมาไปเลยนะครับจะสั่งบราวนี่10 ชิ้นก็จ่ายค่าส่งเพียงแค่50 บาทนะครับจะสั่งกี่ชิ้นก็ตามสั่งมากกว่า10 ชิ้นก็จ่ายค่าส่งแค่50 บาทเน็ตเป็นอะไรเอ่ย
ไม่ใช่เครื่องกูเลย
นะครับ
ไหลแวว
ทักแชทเพจแล้วก็ CF บราวนี่นะครับอร่อยแน่นอน ช็อกโกแลตชิ้นละ25 บาทนะครับแล้วก็ ชาเขียวชิ้นละ35 บาทนะครับ ลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่นะครับท่านใดที่ ชื่นชอบนะครับหรือว่าอยากจะอุดหนุนพระเอกนะครับช่วยกัน CF เลยค่าส่งแค่50 บาทเท่านั้นนะครับค่าส่งแค่50 บาทเท่านั้นนะครับ แอดมินอย่าลืมใช้เฟซศรรามแชร์ให้ด้วยนะ แชร์หรือยังเอ่ยอร่อยครับพี่ติ๋วสวัสดีนะครับ แอดมินแชร์ให้ยังเอ่ยเฟซส่วนตัว ทักแชทเพจก่อนนะครับใครที่เพิ่งเข้ามานะครับช่วยกันทักแชทเพจก่อนแล้วก็มา CF กันนะครับวันนี้มีบราวนี่ช็อกโกแลตแล้วก็บราวนี่ชาเขียวนะครับและที่สำคัญวันนี้แต่งหน้าลิเกมาขายบราวนี่ด้วย ซึ่งไม่เคยทำมาก่อนเลยนะครับ
อาญาติปิดอนและน้องพี่บาปกรรมคงมีจำชนระชน
แล้วกันเหรอ
จะสั่งช็อกโกแลต
ท้องฟ้าสายันตะวัน
10ชิ้น สั่ง ชาเขียว10ชิ้นก็จ่ายค่าส่งแค่50 บาทนะครับ แค่ส่งเป็นแบบเหมาเหมาเลยเหมาจ่ายไปเลยนะครับ ยิ่งเยอะยิ่งคุ้มนะครับ
ชะตาคง
อ่ะ ใครทักแชทแล้วนะครับ F เลยนะครับช็อกโกแลตนะครับรหัสบช เท่ากับตามด้วยจำนวนนะครับ จะสั่งกี่ชิ้นก็ตามนะครับจ่ายค่าส่งแค่50 บาทนะครับมาช่วยกันอุดหนุนพระเอกหน่อยเร็วนะครับ อุดหนุนพระเอกกันเลยรัวๆเลยนะครับบชบราวนี่ช็อกโกแลตนะครับชิ้นละ25 บาทนะครับอร่อยคุ้ม สมคำร่ำลือแน่นอนเอเน่บราวนี่นะครับเราบอกเลยว่าเรา ใช้แบบช็อกโกแลตเกรดพรีเมียมนะครับเราไม่เอาแบบเราไม่ใส่ผงโกโก้อย่างเดียวเราไม่เอาเปรียบลูกค้าแน่นอนนะครับ ถ้าแชทเพจเลยนะครับท่านใดที่ CF แล้วระบบไม่ดูดไม่มีข้อความตอบกลับจากเพจเรา แจ้งแอดมินเราได้เลยนะครับแจ้งแอดมินเราได้เลย
ในตู้เย็นเก็บไว้ได้2 อาทิตย์ เอ้ย20 วัน
ถ้าแช่ตู้เย็นก็ อยู่ได้20 วันนะครับ อยู่ได้นานนะครับเพราะว่าส่วนผสมเราไม่มีนมนะครับนมนี่จะทำให้แบบเสียง่ายเนอะไม่มี
จะทำให้ใช่จะทำให้
ให้มีกลิ่นอะ แต่ว่าส่วนผสมสูตรเราเนี่ยไม่มีใส่นมลงไปว่างั้น
สวัสดีคุณบอยกันด้วยนะฮะสวัสดีคุณเทียมขวัญ
หึ
คุณอรวรรณ
ใช่เหรอ
ปิดก่อน ลงไหลไม่มองคนตาย
พี่บิวเข้าดู หน้าเฟซหนูหน่อยว่าได้แชร์หรือยัง
แป๊บนึง
ฮะ แป๊บนึงนะ
แชร์แล้ว
095 09
อ้าวฮัลโหล
039
เนี่ยถึงอะไรวะตลาดไทยแล้ว
มาครับ รหัสบราวนี่ช็อกโกแลตนะครับ
แล้ว
บชนะครับบชนะครับ
กลับตอนไหนอะ
รหัสบราวนี่นะครับบชก็คือบราวนี่ช็อกโกแลตนะครับแล้วก็สำหรับชาเขียวนะครับก็ชขอบราวนี่ชาเขียวนะครับสวัสดีแฟนคลับทุกท่านนะครับลูกค้าประจำ ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับวันนี้จ่ายค่าส่งนะครับแค่50 บาทนะเป็นแบบ เหมาไปเลยนะครับ50 บาทสั่งบราวนี่กี่ชิ้นก็ได้เอาให้คุ้มจ่ายค่าส่งแค่50แล้วสั่งไปเยอะๆเลยเอาให้คุ้มครับ ชอบกับเขา รักกับเขา ไม่มีปัญหา ถูกอยู่แล้วแก้วตาที่ลาร้างกัน เจอคนที่ดี เห็นยังพี่บิว เฟซบุ๊กหนูแชร์ยัง
แชร์แล้วไง
แชร์แล้วเหรอ
แชร์แล้ว
น่ะ
ก็ดูอยู่
แล้วก็รหัสบราวนี่ชาเขียวนะครับชอขอนะครับตามที่แอดมินปักหมุดไว้เลยนะครับช่วยกันสั่งไปเลยสั่งไปเลยสั่งไปเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาอุดหนุนแบงค์อีกทีนึงก็ปลายเดือนเลยนะครับ ถ้าเขาบังเอิญเปลี่ยนไป วันใด ที่น้องต้องเสียน้ำตา แต่สัญญา ได้หรือเปล่า ว่าน้องจะCF มา กลับมา สั่งบราวนี่ช็อกโกแลต <laughs> ช็อกโกแลตด้วยนะไม่ช็อกโกแลต มาช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับใครที่เพิ่งเข้ามานะครับใครที่เพิ่งเข้ามาต้องทักแชทเพจก่อนนะครับแล้วค่อยมา CF มาอุดหนุนพระเอกกันนะครับ เป็นไรอ่ะ
กระดุมมันกดเอวกดพุง
กล้าบอกว่าเอว ไม่มี
รุงปุ่มปะ
หล่อเท่
รุงปุ่มปะ รุงปุ่มปุ่ม
ปะ
ถ้าสมมติอันนี้พี่ถามกัน สมมติเขาออกมาประกาศว่า นาฏศิลป์ศิลปะการแสดงอ่ะ
งดไปเลย
งดไปเลยทำไงวะ
เหตุผล
อันนี้คิดเอง ก็คือไม่ต้องมีไงเพราะเป็นจุดศูนย์รวมคนนะทำไง อันนี้ถาม
ไม่แล้วพวกดนตรีอะไรอย่างเงี้ยนะ
นั่นอะไรงดหมดเลย
โอ้ดราม่าเด็ก
โหพี่ว่าสาบเลยนะ ขุดแบบกระดูกขึ้นมาได้แน่เลยกูว่า โอ้ย
พี่บิ <coughs> พี่บิวันนี่ที่เราเอามาหมดแล้วเนอะ กินไปหมดแล้วเนอะ
หมดแล้ว ทั้งช็อกโกแลตทั้งชาเขียวกินหมดแล้ว
อร่อยจัด
พี่ไอซ์อะกินหมด
ใคร
พี่ไอซ์
เอามาตอนแรกจะเอามาให้ลูกค้าดูเป็นตัวอย่างนะครับเผื่อลูกค้าใหม่ที่ไม่เคยเห็นว่ารูปร่างหน้าตาเป็นยังไง
พี่เหรอ
CF กันเลยนะครับ บอชอช็อกโกแลต CF มา แล้วมีซอคอเออชาเขียว สวัสดีนะครับใครที่สนใจนะครับบราวนี่ชาเขียวบราวนี่ช็อกโกแลตนะครับใครที่เข้ามาดู Live นี้นะครับอันดับแรกเลยนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พระเอกนะครับแล้วก็ อยากจะชิมนะครับว่าอร่อยหรือไม่อร่อยเป็นยังไงนะครับ ทักแชทเลย ทักแชทเพจนะครับ เพื่อให้ระบบจำชื่อเฟซของคุณนะครับแล้วก็เข้ามา CF ในเม้นต์นี้ได้เลยนะครับ พิมพ์ง่ายๆนะครับ กติกาการ CF ก็คือพิมพ์เลยบอใบไม้ชอช้างเท่ากับตามด้วยจำนวนนะครับที่อยากจะสั่งนะครับ แล้วก็มันจะมีระบบตอบกลับนะครับถ้าคุณทำถูกต้องนะครับแล้วก็ ส่วนบราวนี่ชาเขียวนะครับก็พิมพ์ชอช้างขอไข่ชอขอเท่ากับตามด้วยจำนวนนะครับหลังจากนั้นก็รอแอดมินไปตอบท่านนะครับแล้วก็รอรับของได้เลยเพราะว่าบราวนี่เรานะครับมีของพร้อมส่งนะครับ รอไม่นานแน่นอน 1-2 วันนะครับเราจะจัดส่งให้ท่านเลยนะครับ ชาเขียวเราไปเอามาจากไหนอะ
ชาเขียวมันยอดดอยตุง
ไม่เอามาถึงเมืองนอกนะญี่ปุ่นนะ
เอาเมืองนอกเหรอ
ไม่เรามาสองดอย
เอามาจากไอ้นี่จ้ะ
คือ ดอยตุงนี่คืออยู่ที่ญี่ปุ่น
เอามาจากไอ้นี่จิมชาชุย
ตุง
จิมชาชุย
จิมซาจุย
เออนั่นแหละ ไม่เคยไปเว้ย
ซิมเอ้ยชิมซาจุยนี่มันย่านไหนนะพี่บิว ฮ่องกงปะ
ใช่
จิมซาจุย
จิมจุยโปรู้จักไหม
ฮะ มาอีกแล้วเหรอ
เอามาจากไอ้นี่เขาเหลียงซาน
น้ำเสียเลี้ยงยังมีไหมครับ ตอนนี้เดี๋ยวรอนะครับน้ำสมุนไพรอารมณ์ดีนะครับน้ำสมุนไพรอารมณ์ดีเนี่ย เดี๋ยวรอแบงก์กับพี่เย็นมาชี้แจงเลย มาแจ้งรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่า
ไม่เอาอะน้ำสมุนไพรกินแล้วลมเสีย
เรามาเป็นล็อตๆทำไมอ่ะ
น้อย
เนาะ
<laughs>
แต่กินแล้วอารมณ์ดีจริงๆนะครับคือมา
กินแล้วแบบสดชื่น
อย่างที่รู้ว่าตอนนี้ถูกกฎหมายแล้วกัญชาถูกกฎหมายนะครับแล้วน้ำที่เรามาทำเนี่ยเรามีใบรับรองทุกอย่างเลยแต่ว่าเราจะไม่พูดในไลฟ์นี้เพราะว่าในไลฟ์นี้เราไม่ได้ขายน้ำสมุนไพรนะครับ
ใช่
เราขายบราวนี่ ช็อกโกแลตบราวนี่ชาเขียวนะครับใครที่ดูอยู่นะครับทักแชทเพจก่อนเลยแล้วรีบมา CF กันเพราะว่า หมดแล้วหมดเลยรอบนี้เรามีมา2รสชาติเลยทั้งช็อกโกแลตทั้งชาเขียวนะครับ
You were straight to carry on, and you can't see the sun.
As you know กลัวลิขสิทธิ์เนี่ย ลิขสิทธิ์แล้ว
ไม่ใช่ มันหลุด
อะไรอ่ะทำไมนะ หลุดได้ไงอ่ะ จ่ายแล้วนะค่าโทรศัพท์อ่ะจ่ายแล้วนะอย่านะ อย่านะ
กทมก็ส่งครับ ส่งทั่วประเทศเลย ต่างประเทศก็ส่งครับ แต่ว่าต้องดูระยะทางว่า ใกล้หรือไกลยังไงนะครับ <coughs> เมื่อไหร่จะมีปลาหมึก ซีฟู้ดมาแน่นอนครับ สิ้นเดือนเจอกันนะครับ ขอให้รอจริงๆนะครับ มาแน่นอน ขอบคุณพี่เปิ้ลนะครับบช5ชิ้น พี่เปิ้ลไม่สนใจชาเขียวเหรอครับ ชาเขียวก็อร่อยนะ สั่งไว้ให้เพื่อนๆกินก็ได้ มีลูกมีหลานบอกหลานนะ บอกเลยว่าอร่อยจริงๆ
เล็บเพิ่มเลย
ทราบแล้วไม่ขอรักใครไปปอง
ครับ อยากทานปลาหมึก ปลาหมึกอดใจรออีกนิดนึงนะครับ ตอนนี้อุดหนุนบราวนี่พระเอกกันก่อนดีฝ่า เอาแบบนี้ดีฝ่า นะครับ รอซีฟู้ดครับ รอซีฟู้ด แต่ตอนนี้บราวนี่มาแล้วแน่ๆ ชัวร์ๆเลย ถ้าสั่งวันนี้พรุ่งนี้จะส่งให้เลย ได้ทานแน่นอนนะครับ
ค่ำคืนวันนี้เสนอในท้องเรื่องไผ่แตกกอ
เราจะนะ กินทั้งบ้านปุ้งปะปุ้ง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 ปะปุ้ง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 ปะปุ้ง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 ปะ
กำกับการแสดงโดย โอ้คิดถึงนะเวทีเนาะคิดถึงบรรยากาศ
อ๋อเน็ตสะดุดคนหายเลย
อ้าว เดินยังไงล่ะน่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา Live ใหม่ช่วงเดินทาง เดี๋ยวจัดของดีๆหน่อยเพราะจะไปนั่งข้างหลัง
อุ้ยทำไมมันเอียงมาอย่างนี้อ่ะ ทำไมเขาไม่ตั้งแบบขึ้นไปข้างบนเห็นป่ะ
ก็มันไม่นี่เปล่าลมมันโต
อ๋อลมมันโต้ลงมาหรือเปล่าอุ้ยอันตรายมากเลยอ่ะมูลี่อ่ะ
แล้ว มันไม่เป็นไรหรอก
แล้วถ้ามันเกี่ยวอ่ะ
พี่ไอ้มันเป็นคนฝันอ่อนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่เรานึกถึงแบบว่าถ้ารถเขาเกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยแบบ
มันจะไปเกี่ยวอะไรมันไม่ใช่เหล็กมันก็หักมันไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นหรอกมูลี
เสียมันเสียไง เสียเวลา
ของเขาไม่ใช่ของเรา
เออเราก็คิดเผื่อ
งั้นจอดเลยเดี๋ยวบอกเขา จอดเลยจอดตรงนี้จบ
พี่เป็นคนน้ำใจงาม และมีศีลธรรมประจำใจ
ใช่แล้ว และได้เข้าใจ แป๊บนึง
จ้า หนูวันนี้ไม่ได้มาเลยนะแก้ว ใช่
ครับโอเคเดี๋ยว
ยังจ้ะ
เน็ตมันช้าตอนนี้เน็ตมีปัญหานะครับเดี๋ยวแบงค์
ต้องไลฟ์เบลนี่เขาอยู่
ปิด Live แป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมา
จ้า
Live อีกทีหนึ่งช่วงประมาณ6 โมงนะครับ6 โมงเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับ
ใช่กำลังออกมาจ้า
ครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับแอดมินตอบดึกหน่อยทิ้งย่อไว้ได้เลย โอเคครับเดี๋ยวเจอกันอีกที6 โมงนะครับ ขอบคุณมากนะครับลูกค้าท่านใดที่ F แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวแอดมินจะไปแจ้งยอดนะครับ แจ้งดึกๆนิดนึงเพราะว่าวันนี้แอดมินมีร้องเพลงหาค่านมลูกนะครับ ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านด้วย เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอน6 โมงตรง เจอกัน
โปะปะปงเปียง
นะครับ